กระจังหน้ามีบ้างเบาๆ แต่ก็ยังโอเคนะสะเก็ดหินมีนิดหน่อยนะครับ มีนะตามสไตล์รถวิ่งทางไกล มีถลอกหลายจุด เพราะฉะนั้นกันชนนี่เดี๋ยวต้องทำให้ทั้งชิ้นเลยละกัน ไหวไหมเนี่ย เก็บเฉพาะเท่าที่จำเป็นแล้วกัน ตรงนี้น่าจะพอขัดได้นิด เอช อาร์ วี ครับ วันนี้เอามาให้ดูนี่เป็นตัว Minor Change เลย เป็นตัวรองท็อปนะฮะ แม้ว่าจะไม่ใช่ตัวท็อป แต่วันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวได้สีขาวมุกด้วยกับคันนี้เลย สองพันสิบแปด Honda เอช อาร์ วี Minor Change หนึ่งจุดแปด อี แอล ไม่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะตัวนี้รถใหม่ป้ายแดงนะ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทด้วยนะฮะตัว Minor Change นี่ต้องบอกว่าเป็นถ้าตัว อี แอล นี่จะไม่ใช่ตัวท็อปแล้วนะฮะ จะเป็นตัวรอง เพราะฉะนั้นจะไม่มีซันรูฟซึ่งใครที่ไม่อยากได้ซันรูฟอยู่แล้วก็แนะนำเล่นตัวนี้ได้เลยนะครับ รับประกันโครงสร้างครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ เราเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยรีบเอามารีวิวเลย เพราะมีใครหลายคนนี่โอ้โหบอกเลยว่ารอคอยเจ้าตัวนี้ เพราะวันนี้ต้องบอกว่าราคาช่วงท้ายลงมาเยอะมากๆ น่าสนใจจริงๆนะฮะมาดูพร้อมกันเลย Minor Change แล้ว กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกสีดำเงานะฮะ คันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดนะ มาจากอยุธยา เพราะฉะนั้นเขาส่วนใหญ่วิ่งทางไกลเพราะฉะนั้นเรื่องสะเก็ดหินมีบ้างนะครับ กระจังหน้ามีบ้างเบาๆ แต่ก็ยังโอเคนะ ยังดูดีนะ ก็ไปตามนี้เลยนะ ฝาโปร่งก็เช่นกันสะเก็ดหินมีนิดหน่อยนะครับ มีนะตามสไตล์รถวิ่งทางไกล ตุ๊ดๆๆมีนิดบ้าง แต่ว่าไม่เยอะครับไม่เยอะ ดูภาพรวมแล้วเนียนๆนะครับ ปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้ สีขาวมุกออกแดดยังสวยใสโดดเด่นเปล่งปลั่งเป็นประกาย เคาะไปก็ยังบางใช้ได้เพราะฉะนั้นฝาโปร่งขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะครับ แต่ที่ดูแล้วต้องทำแน่ๆ กันชนหน้าครับ มีถลอกหลายจุด เพราะฉะนั้นกันชนนี่เดี๋ยวต้องทำให้ทั้งชิ้นเลยละกันนะ มันก็จะได้เก็บพวกรอยสะเก็ดอะไรไปในตัวด้วยนะครับสำหรับกันชนทำให้ ฝาโปร่งขัดนะฮะทวนทีอ้าวไฟหน้า โคมไฟหน้าแม้ว่าจะเป็นรองท็อปแต่ก็ได้ Full แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกให้เช่นกันนะฮะฝั่งนี้ก็มีไฟตัดหมอกโคมไฟหน้า Full แอล อี ดี สวยใสนะครับ ดูดี แถบขวาครับเจ้าของเดิมให้เรามาสีแบบนี้เลย โดยรวมผมว่าใช้ได้นะ สะเก็ดหินมีบ้างเบาๆ ขนแมวมีบ้างเบาๆ แต่ดูแล้วน้อยมากครับ ไม่น่าเกลียด เพราะฉะนั้นแถบนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผิวเขาดี ขอไปยังบางสวยใสเป็นเนื้อเดียวกันขนแมวมีบางๆนะไม่น่าเกลียดไม่เยอะสะเก็ดมีบางๆนิดหน่อยฮะดูแล้วไม่น่าไปยุ่งไม่น่าไปทำสะเก็ดหินมีบางๆไม่น่าไปทำขัดเอาแล้วกันกระจกข้างก็เช่นกันดูแล้วขัดได้นะครับสะเก็ดมีเบาๆไฟเลี้ยวมีให้มือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยหลังคาดูแล้วก็ใช้ได้สวยเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเสาอากาศแบบคลิปฉลามเคาะไปยังบาง ล้อแม็กก็ลายนี้เลยนะครับตัว อี แอล ได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยครับแม็กหน้าเงาร่องดำสวยสมบูรณ์ใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรรุนแรง ส่วนยางมิชลินเบอร์ เบอร์อะไรสองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ดนะปี สองพันยี่สิบ ต้นปีแต่ดูแล้วด้วยความวิ่งแสนสองยางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ต้องห่วงเฉพาะคนดูคลิปนี้พิเศษเลยเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นจาก Maxxis ให้เลยแม็กหลังก็สวยใช้ได้ครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรรุนแรงอ่ะส่วนยางไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นของ Maxxis ให้เลย โครงสร้างกันต่อนะครับประตูหลังขวาเปิดมาแล้ว สติกเกอร์ยังอยู่ดีไม่มีงัดแงะแกะเกา ขอบยางดึงออกมาครับเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกในประตูสวยแห้งเดิมนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเสากลางขวานะฮะ ขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในก็เดิมๆครับน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับสติ๊กเกอร์อยู่ครบสติ๊กเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะครับ เสาหน้าขวาครับเม็ดอาร์ค สวยงามอ่ะดึงทั้งแถบไปเลยแล้วกันเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในเดิมสวยแห้งแก้มน็อตเดิมไม่มีถอดนะครับมาด้านหลังกันต่อเลยก็มีสปอยเลอร์มาให้ในตัวเท่ๆนะสีขาวพร้อมไฟเบรกก็เรียบร้อยสวยใช้ได้ด้านหลังกระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้าย Minor Change ลายนี้เลยซ้ายสวยฝาท้ายดูแล้วใช้ได้ไม่ต้องทำอะไรไฟท้ายขวาโอเคสมบูรณ์กันชน ดูแล้วขัดได้นะครับขนแมวมีบางๆจางๆนิดหน่อยไม่น่าเกลียดไม่เยอะไม่ต้องไปยุ่งอะไรมากมายขัดอย่างเดียวแล้วกันขัดขัดขัดนี่ก็ขัด ไหวไหมเนี่ยอ่าตรงนี้ไม่ตรงนี้ตรงนี้มีนิดนึงเดี๋ยวเก็บละแวกนี้ให้แล้วกันนะฮะ เก็บเฉพาะเท่าที่จำเป็นแล้วกันตรงนี้น่าจะพอขัดได้นี่น่าจะพอขัดได้นะครับ นะเดี๋ยวใช้ขัดเอาแล้วกันตรงนี้เดี๋ยวเก็บเฉพาะจุดให้แล้วกันนะครับ ฝาหลังเปิดด้วยมือนะครับ ปึ๊บเปิดขึ้นมาแล้วตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทครับเม็ดอาร์คสวยงาม ฝาหลังน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรเลยตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปร่งหลังแนวซิลิโคนแห้งเดิมเดินตรงเป๊ะจากโรงงาน มีไฟส่องสว่างด้านหลังด้วยนะ มีถาดรองมาให้ด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมาก ผมยังสวยเลยครับเนียนเลยเปิดมาแล้วรุ่นนี้มีล้อไหลฮะเป็นมีแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีครบเลยนะฮะ ล้อไหลเป็นล้อกระทะนะครับ ผิวพรรณด้านหลังจะเห็นว่าแห้งหมดทุกอย่าง แนวซิลิโคนเดิมเปิดจากโรงงานทุกอย่างเดิมหมด ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีน้ำท่วมไม่มีติดแก๊ส ผิวพรรณเดิมจากโรงงานหมดเลยภาพรวมแถบซ้ายครับสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้มาแถบนี้ก็ใช้ได้นะครับดูดีเลย มีสะเก็ดบ้างบางๆนิดเดียวเดี๋ยวดูแล้วน้อยไม่น่าเกลียดนะไม่ต้องไปทำอะไรขัดไปละกันนะครับแถบนี้ขัดไปให้หมดขัดไปขัดขัดขัดกระจกมี lane watch อะไรนะฮะอ๋อมีตรงนี้หนึ่งจุดอ่ะโอเค เดี๋ยวเก็บ ชายล่างให้นิดนึงแล้วกันเฉพาะตรงนี้นะครับนิดเดียวนะครับที่เหลือเดี๋ยวขัดไปแล้วกันนะฮะกระจกข้างมีไฟเลี้ยวมี lane watch ให้นะครับ มือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry มีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังแม็กหลังซ้ายก็ใช้ได้ครับสวยเรียบร้อย มีรอยเบาๆนิดเดียวแต่ไม่น่าเกลียดอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ล้อสุดท้ายก็ใช้ได้นะครับสี่ล้อก็ใกล้เคียงกันไม่มีถลอกอะไรรุนแรงเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ของ Maxxis ให้ทั้งสี่เส้นละกันนะครับประตูหลังซ้ายกันต่อครับเปิดมาแล้วสติ๊กเกอร์อยู่ครบไม่มีงัดแงะอะไรขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้าย ดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะสติ๊กเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นเลย แผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ซ้ายฮะผลิตและประกอบประเทศไทยเลขเครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด เอฟ สามห้าห้าศูนย์สองหกห้าหก ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ยู ลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในแห้งเดิมหมดซ้ายขวาน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะฮะ ภาษีหมดอีกหลายเดือนครับกันยายนไปตามนี้เลยนะฮะกระจกเดิมของ Honda ดูห้องเครื่องกันตัวนี้ก็เป็นบล็อกยอดนิยมของ Honda เลยนั่นก็คือเครื่อง i VTEC หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเกียร์ ซี วี ที นี่คือเครื่องตัวเดียวกับพวก Civic เลยเพราะฉะนั้นทนทานแน่นอนเติมได้ถึง อี แปดสิบห้า นะครับอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบสี่ โลลิตรครับไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเช็คศูนย์ตลอดไม่เคยติดแก๊สโครงสร้างหลักด้านในเดิมหมดน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอด ฝั่งขวาซับในรูกลมตัวอักษร เจ็ด เอ สามสิบ อาร์ คมๆแก้มขวาแห้งไม่มีขยับไม่มีถอดเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยแชสซีแห้งสนิท marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะขาหน้าดูง่ายครับไม่มีอะไรบังฝั่งขวานี่จะ เจ็ด เอ อาร์ คมๆเลยรูกลมคมกริบตรงกลางเม็ดอาร์คแห้งสนิทเรียงตัวสวยงามไม่มีเคาะไม่มีพ่นฝั่งซ้าย เจ็ด เอ แอล นะฮะรูกลมคมกริบแบตเตอรี่ถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้ถ้าเกินหกเดือนเราจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ นะครับ คันนี้น่าจะเกินแล้วอ่ะแชสซีด้านล่างแห้งเม็ดอาร์คสวยงาม เบ้าโช้คซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบตัวอักษร สามสิบ แอล คมๆแก้มซ้ายแห้งสนิทซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ฝากระโปรงน็อตก็เดิมไม่เคยขยับไม่เคยถอดเลยนี่ได้ความเดิมนะครับด้านใต้แห้งสติกเกอร์อยู่ครบรูกลมสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยกันร้อนยังดูดีสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดแม้แต่ตัวเดียว สุดยอดครับค่อนข้างเดิมมากเลยจะไปดูด้านในกันไปข้อดีของ Minor Change คือเราจะได้ภายในสีดำนะครับง่ายต่อการดูแลรักษาแล้วก็ดูสวยดูเท่สไตล์วัยรุ่น เป็นเบาะหนังแท้เนื้อเดิมสเปคเดิมจากโรงงานหมดนะครับที่เห็นนี่คือเราฟอกขึ้นมาให้อย่างเดียวเป็นของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยโอ้โหยังดูดีมากนะครับ แม้ว่าจะไมล์แสนสองแล้วแต่สภาพเบาะนี่ยังสวยมากได้เบาะไฟฟ้าที่คนขับด้วยนะครับนี่แผงประตูก็สวยนะครับ แน่สวยเลยครับแผงเนียนกริบเลยนี่ไมล์แสนสองจริงหรือนี่ทำไมสภาพมันสวยอย่างนี้ ฟิล์มอะไรไม่รู้ค่อยๆหากันไปแต่สวยขอบคุณเจ้าของเดิมมากฟิล์มเจอแล้วลามิน่านะครับสวยเลยแผงประตูหลังก็สวยนะครับ คันนี้เขาบอกเขาขับคนเดียวนะเจ้าของเดิมเพราะฉะนั้นเบาะด้านหลังจะสวยเป็นพิเศษ อ่ะให้ดูก่อนข้อดีข้อแรกคือเบาะพับได้แบบแจ๊สเลย วางของแนวตั้งได้นี่เบาะสวยมากนะฮะเนียนกริบเลยหัวหมอนสามตำแหน่งนะครับ มีรูติดตั้งคาร์ซีทเรียบร้อย แผงด้านหลังเป็นพลาสติกดำก็ ใช้ได้ครับรอยมีเบาๆที่เหลือโอเคสวยเนียนใช้ได้นะครับด้านหลังแผงพลาสติกสวยเลย ดูแล้วไม่ได้ขนของอะไรกันมากมายรอยแทบไม่มีเนียนเลยนะฮะเพดงเพดานโอ้ยสวยมากเลยประตูหลังซ้ายก็สวยนะฟิล์มลามิน่าสวยๆเลยนะเบาะพับได้แบบแจ๊สนี่พับแบบนี้ได้ ตัวเบาะสวยครับด้านหลัง เชื่อว่าน่าจะขับคนเดียวเป็นหลัก ตรงกลางที่เท้าแขนน่ารักน่ารักเบาะพับราบได้ด้วยนะครับแยกหกสิบ สี่สิบได้ด้วย นี่เหมือนแจ๊สเลยเพราะฉะนั้นเอามาขนของนี่สะดวกสบายมากๆประตูหน้าซ้ายแผงก็สวยนะครับฟิล์มลามิน่าก็สวยเบาะนี่จะไฟฟ้าคนขับข้างเดียวนะครับเบาะหนังที่เห็นนี่ก็คือของเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นเลยฟอกขึ้นมาสวยมาก ลองขับกันเลยกุญแจเป็นแบบนี้สำรองก็มีให้ครบเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิม ไมล์แท้ครับเช็คศูนย์ตลอด หนึ่งแสนสองหมื่น โลครับ คันนี้เขามาจากอยุธยานะครับก็อาจจะวิ่งทางไกลเป็นหลักไมล์ก็อาจจะสูงสูงนิดนึงนะครับ เปิดแอร์ก่อนร้อน แอร์ดิจิตอลฮะมีแอร์ Auto ให้นะ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลปรับความแรงได้เจ็ดระดับมีไล่ฝ้าหน้าหลังโอเคครบนะครับ ปรับทิศทงทิศทางดิจิตอลหมด คอนโซลหน้าฮะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆ สวยเนียนใช้ได้เลย ถุงลมด้านหน้าสี่ใบ ที่เบาะอีกสองเป็นหก ด้านหลังอีกสองเป็นแปดถุงลมแปดลูกพร้อมเบรก เอ บี เอส หน้าจอครับเป็นตัวรองท็อปก็ยังได้จอสัมผัสมาเหมือนกันนะ มีภาษาไทยให้เล่นบลูทูธได้ต่อโทรศัพท์ได้นะฮะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีครบนะฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรมีให้กล้องหลังมีในตัวสามมุมมองเช่นเดิมนะฮะเลนส์กว้างเลนส์ปกติ มุมมองจากด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Minor Change แล้วจะมี lane watch ด้วยเวลาเราตีไฟเลี้ยวซ้ายก็จะมีเลนช่วยส่องรถที่จะแซงขึ้นมาด้านซ้ายให้นะครับ ด้านล่างฮะก็จะเป็นพอร์ตเยอะแยะนะครับ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ Power Outlet สิบสอง โวลต์นะครับ เกียร์ยังเหมือนเดิมฮะ ตัวนี้ก็ใช้มาตั้งแต่ปี สิบห้า ถึง Minor Change หน้าตาเกียร์ไม่ได้เปลี่ยนมากนักนะครับยังเหมือนเดิม หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยยังดูดีเลยนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ให้นะ เยี่ยม ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำผมชอบมาก เพราะว่ามันวางได้ทั้งแก้วตื้นและแก้วลึกนะครับ ไม่หกไม่กระชอกนะครับที่เท้าแขนหนังนุ่มๆเลื่อนได้นิดนึง ด้านในเป็นเก๊ะเล็กๆนะครับ พวงมาลัยมีแป้น Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ได้ได้ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มี Cruise Control ให้ด้วยเหมาะสำหรับขับทางไกลนะครับ Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ โลโก้สวยเลย เนียนกริบ วัสดุต่างๆ เน้นสีดำนะครับ สวยมาก เหนือพวงมาลัยสีดำยังสวยเลยฮะ เนียนเลยไม่มีถลอกเลยนะครับ ปรับได้กี่ทิศทาง สี่มั้งจำได้ลงขึ้น ใช่ไหมเดินหน้าอ๋อใช่ เดินหน้าถอยหลัง ครบสี่ทิศทางนะฮะ กระจกไฟฟ้านี่ได้ auto คู่เลยครับ ซ้ายขวานี่ auto หมด Central Lock มีกระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดระบบควบคุมการทรงตัว ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้าให้กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติ เพดานมีไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งดวง เพดานสีเทา มีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟส่องสว่างให้ซ้ายขวาครบ เพดานครับ สีเทาสวยเลยนะครับค่อนข้างเรียบร้อยดูดีนะครับ เกะซ้ายมีอะไรให้เรามาดูกัน แฟ้มยังมีให้ด้วยนะ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากๆ คันนี้รถมือเดียวเลยนะ คู่มือใช้งานทั่วไป คู่มือหน้าจอ สมุดเข้าศูนย์ ครบปี สองพันสิบแปด แท้ครับ Minor Change สิงหาคม สองพันสิบแปด ก็เท่ากับห้าปีกว่า ห้า ปีโดยประมาณ ห้า ปีครึ่งนะฮะ สีขาวมุกครับ White Orchid Pearl เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด เอฟ สามห้าศูนย์ สองหกห้าหก เป็นตัว อี แอล นะครับ เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ยู ลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์ศู เจ็ดห้าศูนย์ แม้ว่าจะใช้เยอะจริงแต่เขาเป็นคนที่เป๊ะมากเลยนะครับเนี่ยดูสิเข้าศูนย์ที่อยุธยาครบถ้วนทุกอย่าง เนี่ยเข้าถึงไมล์แสนหนึ่งแปดตอนนี้ไมล์แสนสองหนึ่งขยับไปแค่ สามพัน โลเท่านั้นเอง สุดยอดครับ แหมใช้เยอะก็ต้องดูแลให้ถึงนะฮะสำเนารถกันหน่อยฮะคันนี้รู้สึกจะติดไฟแนนซ์ครับเราเพิ่งปิดบัญชีไปอยู่ระหว่างรอเล่มส่งมาแล้วเดี๋ยวผมจะย้ายป้ายจากอยุธยามาเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับคันนี้นะโมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด ครับมาจากจังหวัดอยุธยาจดทะเบียนก็ สองพันสิบแปด สีขาวเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ยู ลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด เอฟ สามห้าศูนย์สองหกห้าหก เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าครับลองขับกันเลยเดี๋ยวเราเดินหน้าแล้วถอยกันไปก่อน นะครับ อ่ะมีกล้องหลังมาให้สามมุมมองอันนี้เช่นเดิมนะครับ มา พวงมาลัยนะครับก็จะ แน่นๆหน่อยคือไม่ได้เบาวิวแต่ก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะก็ตามสไตล์ เอช อาร์ วี จับแล้วมันแน่นๆ firm ๆกระชับมั่นใจเหมาะสำหรับขับทางไกลนะครับ อ่าโอเค มาดูกันเครื่อง หนึ่งจุดแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าบล็อกเดียวพวก Civic ครับจัดว่าพุ่งเลยฮะออกตัวพุ่งมาก ดีมากเบรกจึ๊กเลยช่วงล่างก็ยังแน่นยังนุ่มเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับ มาตีวงเลี้ยวกันหน่อย ความคล่องตัวเป็นยังไงมา เออแคบดีใช้ได้เยี่ยมนะครับทีเดียวผ่านไม่ต้องโยก กลับรถได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความคล่องตัวยังใช้ได้ใช้ได้เยี่ยมเลย นะครับ อ่ะแล้วบอกเลยฮะใครที่ตามรุ่นนี้อยู่จะรู้ว่าช่วงนี้ราคามันน่าสนใจจริงๆเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่าจาก หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะวันนี้เหลือเท่าไหร่ไปอ่าใครเล็งๆอยู่นะครับ Honda เอช อาร์ วี ฮะวันนี้ได้ตัว Minor Change เลยเป็นตัวรองท็อปนะครับได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเลยคันนี้เลย สองพันสิบแปด Honda เอช อาร์ วี ตัวรองท็อป หนึ่งจุดแปด อี แอล ใหม่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะตัวนี้รถใหม่ป้ายแดงนี่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนี่ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทนะฮะรับประกันโครงสร้างครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ได้สีขาวมุกด้วยนะฮะอ่าราคาบอกเลยใครเล็งรุ่นนี้อยู่แต่งบอาจจะไม่เยอะมากวันนี้บอกเลยตัวนี้ราคาน่ารักมากเลยนะฮะนี่ได้ Minor Change แล้วด้วยนะฮะอ่ะ walk in หน้าร้านกันเลยนะฮะเราตั้งขายอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สี่แสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห คนที่ตามรุ่นนี้อยู่จะรู้ว่ามันลงมาเยอะมากๆเลยนะฮะ นี่ Minor Change ด้วย รองท็อปด้วย สีขาวด้วยนะฮะ วันนี้เหลือแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาน่ารักมากเลยนะฮะ มี warranty ให้อีกต่างหาก รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ ฮอนด้า นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย เหลือเชื่อเลยฮะ เอช อาร์ วี ตัว Minor Change สีขาวมุกแบบนี้ วันนี้ราคาต่ำกว่า ห้าแสน แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่ห้ามช้าเด็ดขาด แอดไลน์มาเลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์ เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม